โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็พามาจัดเกม Queen of Bounty นะครับผมเราอยู่กันในหน้าค่ายของ betflixVIP นะ
มาครับวันนี้ทุน 16K นะ bet กันดอกละ 400 ไปเลยครับสำหรับ Queen of Bounty ของเรานะ ก็เกมนี้ไม่ได้จัดมานานเหมือนกันนะมัวแต่เล่นแต่กัปตันตัวผู้ชายนะผม Queen of Bounty ก็พลาดไม่ได้นะ ฟีเจอร์อะไรคล้ายๆกัน แต่ว่าความแตกต่างก็คือเป็นผู้หญิงนั่นเองนะฮะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะ ก็จ่ายดีจ่ายโหดเหมือนเดิมครับเกมนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะ มาครับวันนี้เราก็มาปั่นกันอีกแล้วนะ ก็ยังไงดี bet 400นะ ทุน 14K เอาสักเท่าไหร่สัก 30,000แล้วกันนะ 30,000แล้วถอนอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ตัวคูณสุดที่ 5 นะ จริงๆไม่ชอบเกมนี้เท่าไหร่ตรงแม่งตัวคูณสุดที่ 5 มันน่าจะไปเรื่อยๆนะ เพราะมันเกมไหลดีเกมหนึ่งเลย แบบโอกาสแตกง่ายนะ ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ โอเคฮะ ก็รอจัดกันไปฮะ ตอนนี้ก็ทรงๆนะ ยังไม่ได้บวก 600 แล้วคูณ2ไป 1,200ครับ แล้ว ลุ้นให้ได้ไปเรื่อยๆก็จะดีงามพระราม 8นะครับ มาครับ 400 ครับ 160 คูณ 2เข้าไปครับ 320 คูณ 3เข้าไปครับ 900 แล้วคูณ 5 มาไหมไม่มานะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่นั่นแหละครับผม มาครับ 100 ครับ แล้วคูณ 2 มีไหมยังไม่มีนะ วายมา 480 คูณ 2เข้าไปครับอีก 600 ครับ 80 ครับ ตัวคูณ 2 มีไหมไม่มีครับ 300 ครับ ตัวคูณ 2 มีไหมไม่มีครับ ก็เกมนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะแต่เข้า free game ก็มันอยู่นะ เข้า free game ก็ได้ลุ้นนะ รอครับ ย่ออีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเหรอ ย่อไม่พักเลยนะครับ 200 ครับ ย่อให้มันสุด ย่อให้มันสุด 200 ครับ คูณ อุ้ย เข้าไปครับ 6,000 ครับเมื่อกี้นี้ ช็อตเมื่อกี้ใหญ่อยู่นะ 3 โอ้ไม่ทันละ คูณ 5 เข้าไป 2,000 อ่ะมา คูณ 5 เข้าไปก็800 ครับ คูณ 5 มาไหมไม่มาครับ แต่ก้อนโตมาก่อนครับ โอ้โห แต่เมื่อกี้ก็โดนดูดไปพอสมควรครับ ได้ก้อนโตมา 9,600 ก็ได้อยู่ครับ ขึ้นมาเท่าทุนที่ 14K ของเรานะ ก็ใครอยากจัดหาเว็บจัดก็ใต้คลิปได้นะฮะ การันตีอยู่แล้วนะ ถ้าผมหยิบมาเล่นนะ แสดงว่าการันตีนะ แล้วดูผมเล่นนะ ยอดไม่ใช่น้อยๆนะผม ใครที่อยากตามไปจัดกันได้นะ มาครับ ตอนนี้ก็ยัง 14K นะ เล่นมาสักพักแล้วก็ยังนิ่งๆนะ จริงๆก็ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะ พูดถึง อ่ะไปครับ 1,060 อ้าวแล้วช็อตนี้ อุ้ย 20,000 เยสเค มาแล้วไง คูณ 2 ไปครับ 160 ครับ โอ้ช็อตเมื่อกี้สวยๆนะ ยันช่อง 5 นะ ช่อง 1 ยันช่อง 5 นะ เลือดจริงนะฮะ เมกะมาครับ เรียบร้อยครับ 21,160 ไปครับ สวยๆไปจ้ะ เนาะครับเนาะ 20,000 นะ อ่ะไปครับ100ครับแล้วคูณ2มาด้วยครับ280คูณ3มาครับ600ครับ รออย่างเดียวนะฮะ มันเดือดได้อยู่ครับเกมนี้นะ ตอนนี้ก็เดือดนะจริงๆ 30,000 นี้ผมเลิกเล่นแล้วนะแต่ผมเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะมันจะคลิปเร็วไปนะ ก็อยากไปสุดดูซิว่าเกมนี้จะสุดได้ไหม นะฮะเล่นให้มันกระจ่างแจ้งไปเลยนะเกมไม่ค่อยเล่นนะให้มันเข้า free game สักทีนึงอะไรเงี้ย แม่งก็ไม่เข้าให้สักทีนะ อ่ะมาครับลุ้นเข้า free game แห้งนะ คือมา2นี่ลอยยาวนะ ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะช่องมันน้อยนะไม่เหมือนพวกเกมพวก มาจองพวกอะไรพวกนี้มันจะกว้างกว่านะผมมันก็มีโอกาสลุ้นนะถ้ามา2อะไรเงี้ย นะครับอันนี้ก็จะลุ้นยากนิดหนึ่งครับคือมามันต้องให้แบบปึ๊กมาทีเดียวเลยครับ scatter 3ดวงอะไรอย่างงี้นะฮะ ตอนนี้เราก็บวกแล้วนะมีกำไรเท่าหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ลุ้นเสี่ยงต่อเนื่องไปฮะ เอากำไรมาเสี่ยงนะไม่เจ็บเท่าไหร่นะฮะ โดนก็ไม่เจ็บไงฮะ ไปครับตอนนี้ก็ทรงๆว่ะ แต่ดีนะดี feature เขาดีเป็นแบบเท่าทุนง่ายอยู่ครับ เล่นแบบไม่ให้ขาดทุนมันไม่ยากไง โอ้ รออย่างเดียว 60มาฮะ คูณ2เข้าไปครับ800อย่าลืมนะครับใต้คลิปนะใครที่อยากจัด คอมเมนต์ที่ปักหมุดนะฮะ โอ้โห รัวๆนะลงมา น่าจะเลิกๆไปนะเมื่อกี้ 30,000 กว่า นะ ไม่เป็นไรครับเลือกทางนี้แล้วก็ไปให้สุดแล้วกันถ้างั้น เอาให้มันแบบไม่มึงก็กูไปเลยนะข้างหนึ่งกันไปเลย นะฮะ มาครับโอ้ย ลงมาหลักเลขหนึ่งแล้วเอาแล้ว 2,000 มาเปิดสวยแล้วก็ไม่ไปต่อนะเสียดาย หมื่นมาครับ400โถตอนนี้เหลือ 19,000 อ่ะอุ้ย scatter ตกสวยครับได้เข้า free game ครับ160อ่ะสวยครับอ๋อ free game แล้วจะได้เลือกนะครับผมมี20รอบ10รอบแล้วก็5รอบนั่นเองนะครับผมก็ โดยทั่วไปจะเลือกกลางๆไว้มันก็จะดีนะแต่เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะว่าเรามีเอาตรงไหนดีนะครับผม ปกติคือเลือกกลางดีนะแต่จริงๆคิดว่า จะปล่อยให้มัน random จะดีหรือเปล่า เลือกแล้วกันเอาเป็นเสี่ยงหนักนะรอบน้อยแต่ว่าเอาคูณเยอะไปเลยดีกว่านะ คือคุ้มก็คุ้มอะตอนนี้ 20,000 ยังไงถ้ามันติดสักทีมันคุ้มอยู่แล้วครับ 17,000 ได้คูณ12อีกทีครับ 4,800 แล้วคูณ18มาครับ 3,600 โอ้ยมาจนได้นะก้อนโตนะทุกคนครับ เอาละเว้ย เอาละเว้ย จบ free game นี้ก็พอมีกำไรนะ พอมีกำไรนะ กำไรประมาณ 30,000ก็โอเคนะ ไม่แย่นะครับผม ก็ช็อตนี้ได้ไปครับ super mega ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 25,800 นะทุกคนนะ ไปครับเหลืออีก3รอบนะฮะ ไปครับ แล้วคูณ6เข้าไปครับ 4,200 โอ้โห ได้ไป 50K ว่ะ เบาๆว่ะ เย้เค 50K พอดีเป้นะ ทุนหมื่นนิดๆเองนะ โห เข้า free game ได้มา 30,000 นะ 30K นะ เอาเรื่องกระเบื้องแตกนะครับคลิปนี้ครับ โอ้และเสือกไม่หยุดให้กูด้วยนะ ดูดไป400นะ แต่ว่าไม่เล่นอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ ก็ Queen of Bounty ก็บวกไปตามระเบียบเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่า